สบายดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับผมเนาะครับผมเนาะเอาถ่านออกแล้วพี่น้องได้สอบครึ่งนะครับผม มาเบิ่งวิธีการเลี้ยงไม้ไปนะครับผม เอาเข้าเตาครับคนเดินบ่ได้ก็ <laughs> เฮ็ดจังซี่แหละครับนี่ ไม่ได้ตั้งนะครับเอาใส่ใส่เต็มแล้วค่อยยกขึ้นนะครับ นี่ก็เลี้ยงประมาณนี้นะครับผม ใส่เต็มแล้วค่อยยกขึ้นมาดูการตัดไม้ด้วยครับบัดนี้นะ บัดที่นี้บัดที่นี่นะครับผม มาตัดไม้ด้วยเลื่อยยนต์โตซาก้านี่นะครับผม ไม้เสือกเด้อครับภาษาอีสานไม้เสือกแห้งพี่น้อง สุดยอดเลยความแข็ง มารับชมเลยครับ อยู่ไฮอยู่นะครับพี่น้องโคกหน้าน้องหิน โคกหน้าน้องหินนะครับผม นี่ละประมาณนี้แหละไม้เต็งแหกกันได้ง่ายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมันไม่เต็ง ว่าพิษ ไม้เชือก ไม้เชือกแห้งนะครับ ตัดไม้ให้เบิ่งพี่น้อง นี่แหละทักษะนะครับ โอ้เลื่อยกระชากเลื่อยมันกระชากมากเลย ตัดไม้พี่น้อง โตซาก้านี่แหละโตซาก้ายังอยู่นะครับเด้อ ยังอยู่นะครับ ครบรอบหนึ่งปีครับผมโตซาก้าห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับผมยังอึดทนเหมือนเดิมนะครับ แข็งมากเลยครับ ไม่เสือกเห็นไหมพี่น้องไม่เสือกแห้ง ตัดท่อนประมาณนี้เนาะครับเนาะ ใหญ่อยู่ได้พี่น้อง แล้วก็ วางเรียงเข้าไปเลยนะครับ ครับผม ประมาณนี้แหล้วครับ ไม้เต็งแห้งเนาะ แข็งได้พี่น้องโอ้ยไม่เมาพิษอีกแล้วไม่เสือกนี่ไม่เต็งแห้งเต็งแห้งอยู่ ไม้เชือก นี่แหละครับ โซ่นี้มันเป็นโซ่เก่านะครับผมคือผมเจียนอออกเบิด อ่าเจียนอออกเบิด มันกระชากครับผมแต่ว่ามันจะเข่าดีแต่ว่ามันกระชากต้องตัดระวังนะครับผมเนาะ โซ่เก่านะครับผมเหลือน้อยๆนี่ นะครับผมถ้าค่ายโซ่ซอยกับเจียดอ เอ่อเจียสูนเลื่อยออก ลบสูนเลื่อยออกมันก็เลยกระชากนะครับผม แต่ตัดไม่เข่าดีใช้คุ้มค่า นะครับผมโตซาก้าห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับผม ยังอึดทนเหมือนเดิมนะครับ ครับผมฝากรับชมด้วยเด้อครับผม ไม้ใหญ่พอสมควรครับผมนี่ ก็สิเลี้ยงให้เต็มแล้วก็สิยกขึ้นเนาะครับผม นะครับสำหรับผู้ที่เดินไม่ได้นะครับทำอย่างนี้นะครับฟืนก็ได้ ฝากรับชมด้วยนะครับ ฝากไอ้ตัวซาก้าด้วยนะบาร์สิบสองนะครับผมบาร์สิบสองนิ้วหัวโตนะครับผมสตีลปลอมนะ <laughs> ครับผมเลื่อยยนต์คนเอาถ่านมือเนี่ยขอกล่าวครับว่า สำบายดีบ๊ายบาย เอาขึ้นแล้วก็สิจุดไฟพี่น้อง รับชมด้วยนะครับ